สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ไม่ปล่อยให้สงสัยนานเจี๊ยบอมรัตน์โร่แจงแล้วหลังมีข่าวลือสะพัดโลกออนไลน์กำนันนกเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอมรัตน์โชคปมิกุล อดีตสสบัญชีรายชื่อในฐานะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล ได้ชี้แจงกรณีโลกออนไลน์ลือสะพัดว่านายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนก ผู้ต้องหาคดีสารวัตรแบงค์ถูกยิงเสียชีวิตเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล โดยเจี๊ยบอมรรัตน์ได้โพสต์ภาพสำนักข่าวหนึ่งที่ระบุว่ากำนันนกเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ซึ่งนางอมรัตน์กล่าวว่า คิว แอนด์ เอ มาตอบแล้ว แฮชแท็กกำนันนกไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลค่ะ นอกจากนี้เจี๊ยบอมรัตน์ยังได้โพสต์ข้อความระบุว่าให้กำลังใจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตรใช้โอกาสนี้เร่งทลายเครือข่ายผู้มีอิทธิพล จังหวัดนครปฐมให้สิ้นซากไป แฮชแท็กกำนันนก ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ